เราควรเปลี่ยนยางรถยนต์เมื่อครบ 2 ปีจริงหรือไม่ครับพี่เบนซ์
อาจจะไม่ใช่ได้ครับผมกับตัวเลข2ปี สวัสดีคร
สวัสดีครับผมว่า
ับ
NBP ครับ
ผมเบนซ์ NBP ครับ
อย่างที่หลายๆคนคำนึงนะครับเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่นะครับเราควรเปลี่ยนยางเส้นใหม่2 ปีต่อครั้งจริงหรือไม่ครับ
ในทฤษฎีนะครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับอายุการใช้งานของยางนะครับนับตั้งแต่วันผลิตนะครับ6ปีนะครับ ซึ่งไม่นานไปกว่ายางนะครับที่มีประสิทธิภาพหรือคุณภาพสูงนะครับยางนะครับที่จะหมดประสิทธิภาพนะครับหรือยางนะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ จะมีอยู่3หัวข้อใหญ่ๆนะครับหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของความลึกของยางนะครับซึ่งความลึกของยางนะครับ ต้องไม่เกินกว่า3มิลลิเมตรนะครับซึ่งถ้ามันอยู่ที่ประมาณ2มิลลิเมตรหรือ1มิลลิเมตรนะครับควรที่จะเปลี่ยนยางนะครับแล้วถ้าได้ยางมาใหม่นะครับอย่างเช่นยางนะครับต้องไม่เกินกว่า7หรือ8มิลลิเมตรนะครับเพราะมันจะถึงตัวแก้มยางแล้วนะครับ2นะครับคือความชำรุดของยางนะครับหรือโครงสร้างของยางนะครับที่มีการชำรุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความบวมนะครับมีลายแตกนะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับซึ่งจะทำให้การขับขี่ของคุณผู้ชมนะครับมีความไม่สะดวกสบายนะครับแล้วก็ ทำให้รถนะครับเกิดอาการโคลงเคงได้ นะครับ3นะครับคือเรื่องของการผลิตนะครับ วันที่เดือนปีของการผลิตนะครับดูไม่ยากนะครับผมจะมีเลขอยู่4ตัวนะครับด้านหน้านะครับก็คือเลขสัปดาห์นะครับของการผลิตนะครับเลขที่2ตัวท้ายนะครับก็คือปีคศนะครับที่ผลิตของยาง นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่มี3หัวข้อใหญ่ๆนี้นะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับสามารถใช้กันได้เลยนะครับซึ่งตัวยางนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมนะครับดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับ
และใครนะครับที่สนใจรถมือสองสภาพดีนะครับต้องที่ NBP Auto Car ครับ มีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้เลือกอย่างมากมายนะครับ
และมีของแถมมากมายนะครับรวมไปถึงล้อแม็กนะครับผมให้เลือกถึงหลายลายนะครับและยางใหม่นะครับให้เลือกถึงหลายรุ่นเลยนะครับผมสามารถเลือกยี่ห้อของยางได้นะครับผมให้ใหม่ไปเลยนะครับผมถึง4เส้นนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ NBP Auto Car นะครับกับสาระดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเบนซ์ NBP Auto Car นะครับกับ
ผมว่า NBP Auto Car ครับ
ก็ขออนุญาตกลับตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ